พวกเรานะคะมาทำการแสดงโชว์ ชื่อแสดงโชว์ SIAM of Timeless ที่มิวเซียมสยามนะคะ กำลังมาเอาไหให้เนี่ยแหละ เข้าไปเอาได้เลยใช่ปะการแสดงเดี่ยวของหมวยนะคะ จะไม่ได้เป็นที่นิยมในประเทศไทย แต่หลักๆจะอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ซึ่งเราก็ดึงในส่วนของต่างประเทศ มาพัฒนาเพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เรียกว่า solo performance นะคะ แสดงคนเดียวแต่สื่อยังไงให้ทุกคนรับรู้เรื่องราวแล้วอินไปกับเรา
ข้อยสัญญาเด้อ ว่าสิเบิ่งลูกของเราให้ดีที่สุด
Got a fantasy. Yeah, you got a fantasy. You got a fantasy. You got a fantasy. You watch the fruit grow. You got a fantasy. You got a fantasy. To watch the fruit grow.
ส่วนของผมนะครับผมการทำชุดประจำอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการที่เรานำเอาแปดองค์ประกอบศิลป์นะครับมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ด้านสีสัดส่วนนะครับการแสดงนะครับจังหวะลีลาต่างๆรวมแม้กระทั่งในเรื่องของการจัดฉากเรื่องของเสียงของเสียงด้วยนะครับผมองค์ประกอบทั้งหมดนะครับมันสามารถที่จะกลายมาเป็นการออกแบบพื้นฐานให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถลองออกแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราอยากจะเห็นผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับก็สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดเวทีนางงามนะครับในระดับประเทศนะครับทุกๆเวทีในประเทศไทยเลยนะครับทุกคนจะได้ชมชุดประจำชาติในรอบอัตลักษณ์ประจำชาติทุกๆปีนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแฟชั่นโชว์ของผมแล้วก็
ค่ะ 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 การแสดงเดี่ยวค่ะ
การโชว์เดี่ยวของพี่หมวยด้วยนะครับผม
ซึ่งของหมวยก็ฝากนิดนึงนะคะ ในการแสดงเดี่ยวตำนานรักไหบ้านเชียงนี้นะคะ แต่งบทเองเล่นเองร้องเองและกำกับเองนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะ
อ้าว มันต้องเฮ็ดนำกัน
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ถ่ายทอดเรื่องราวที่รับชมกันในวันนี้นะคะ ไปพัฒนาต่อยอดเป็นเรื่องอื่นๆได้เลยนะคะทำให้ Solo Performance เป็นที่นิยมชมชอบในประเทศไทยนะคะ
เฮาขอฝากความทรงจำนี้ เรื่องไหบ้านเชียงนี่ ไว้นำหมู่เจ้าเด้อ
นิทรรศการ SIAM of Timeless นะครับมันคือศิลปะเหนือกาลเวลาผมอยากให้ศิลปะที่เรานำมาโชว์ในวันนี้มันอยู่เหนือกาลเวลาไม่ว่าจะผ่านไปหนึ่งปีห้าปีสิบปีหรือร้อยปีอยากให้ชุดประจำชาติหรือการแสดงที่คนได้เห็นในวันนี้ได้อยู่คู่กับคนไทยชาติไทยไปตลอดครับ
ใครที่บอกว่าผลงานทั้งสองชุดนี้สุดยอดมากๆ ขอเสียงปรบมือให้เขาทั้งสองคนนิดนึงครับ
วันนี้ครูเบิร์ตครับได้ดูชมโชว์ของทั้งสองท่านไปแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็ชื่นชมแล้วก็คิดว่าประเทศไทยเราต้องมีอะไรแบบนี้ศิลปะร่วมสมัยศิลปะสมัยใหม่นะครับหลังจากสถานการณ์โควิดผ่านไป เอ่อเราจะได้พัฒนาอย่างเต็มที่สักทีไปสู่ความเป็นสากลในความเป็นศิลปะต่อไปครับ
วันนี้เราขออนุญาตชื่นชมก่อนเลยว่าแบบได้เขาเรียกว่า ทำสิ่งที่ตัวเองเรียกว่าเป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม จากสิ่งที่เรียกเป็นเบญจรงค์แต่ทำออกมาเป็นชุดประจำชาตินะครับมันเป็นศาสตร์ทางด้านศิลปะครับเป็นเรื่องของสัญญาวิทยาที่สามารถทำจากเล็กให้ใหญ่และกลายเป็นแฟชั่นได้
ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมทั้งสองท่านนะคะ เพราะว่าไม่ใช่งานง่าย ๆ เลยที่จะนำผลงานของนิสิตนักศึกษาปริญญาโทออกมาสู่ พื้นที่ที่เป็น Open Space แบบนี้นะคะ อยากให้ติดตามชื่นชมศิลปินทั้งสองท่านไปเรื่อยๆ เพราะว่า นี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ในแวดวงของด้านวิชาการ แล้วก็น่าจะเป็นจุดเติบโตของทั้งสองท่านในด้านวิชาชีพด้วยค่ะ
สองท่านนี้จะเป็นตัวอย่างของศิลปินรุ่นใหม่ที่กล้าเข้ามาทำงานวิชาการในแบบงานสร้างสรรค์ของตัวเองมากขึ้น ก็ชื่นชมที่เขาประยุกต์ใช้รายวิชามาจนสำเร็จออกมาเป็นงานในชิ้นนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าสองคนนี้จบแน่นอนถ้าทันเล่น